ฝนแห้งนะทุกคนเลย เดี๋ยวอ้อไปหาจับเขตจับพี่เลยมาปิ้งกินข้าว นี่เด้อนี่เด้อไฟตั้งนี่เบิ้งเด้อ
ไป
ท่อนกระจังหนาวโคตรกระจูดอยู่กับมาแดงกะ
โอ้โห
โอ้ใหญ่เนาะ
โหตัว
โอเคตัวใหญ่ทุกคนเลย ฮีเลยแดงนะกูได้แล้วเอาไปแล้วเอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วแล้ว
โอ้
เร็วเรียบร้อยแล้วโอ้นี่นะ
เรียบร้อย
นะหนูนะนะโอ้นี่ เอ็ดครบตีแล้วก็มาจุ๊บจุ๊บจุ๊บ โอ้ยแดงเห็นละ
เออค่อย
บรรยากาศห้าวกันครับฝนตกลิ้นย่อยๆ กราบทักทายสบายดีและก็สวัสดียามแรงๆทุกคนเลย คือเมื่อค่ำนี้เว้าซีออกไปลาดแรงก็ฝนฟาดลงมาทุกคนเลยตอนนี้หากก็เอิญนะ เอาก็เลยลุกมาหาดังไฟว่าสีนึ่งข้าว แล้วก็สิไปมื้อนี้สิไปเอาบิ้งทุกคนเลยหรือว่าเจนะไปเอาอยู่ในถ้ำนะไปตีนะทุกคนเลย อันบางคนบางบ้อนกับมันเอิ้นบ่คือกันทุกคนบิ้งบางคนก็เอิ้นเจอันนี้แหละ เดี๋ยวสี นึ่งข้าวสู้ก่อนสิไปเอานะ ฝนตกทนยาได้ตอนนี้ก็ บิงทำตัวนี้เนี่ยไปเอากลางคืนทุกคนเลยเดี๋ยวไปลุ้นนำกันว่ามันสิลายหรือบ่ได้คันมันบ่ลายกะ น่าสิหาจับเขตจับป่าและฝนตกฟ้าดังบึ้มบั่มบึ้มบั่มอยู่ในนี้ก็ กำลังสนุกเลยนะ แดงกับหนาวละ ตัวนี้นะ อันนี้ก็น้ำเต็มเลยนะไฟตังก็ดีแต่ถือไฟตังมาทุกคนในตกคู่มือตกคู่คืนเลย อันนี้ก็ปิ้งหนูปิ้งนี่ก็พอปิ้งสำลาไว้ทุกคนเลย โอ้จุกพ่อแล้วน้ำจากเติ้งนี่นะฮะ เอาน้ำออกก่อนนะ เออ ให้บ่ทอนเพิ่นจัดการซอยข้าวนึ่งข้าว
มีข้าวคำ
นึ่งข้าวปลาไว้ทุกคน สิไปหาเนี่ยมากินแรงเพราะว่า เพิ่มกับบ่เยอะหนูนะมันเมาทุกคนนะ โอเค
นอนการลูกบอยู่เป่าไฟฟู ฝนก็ตกพี่น้องไอ้นี่ เพราะว่าเขาจะไปด้านแรกก็ไปบ่ได้เลยฝนตก
ตอนนี้ฝนแห้งเลยทุกคนเลย โอ้โอ้กระเป้มันอะไรมันน้ำไหลได้นะ โอ้เป้ได้เวลาทอดพีแล้ว พี่ทอดพีแล้วลุกลุกลุกห้อย
เป้นะแก้ถุงยาง
แกนะแกนะ
ไว้ห้อยไว้
มัดเธอนะ
แกนะ
ห้อยไว้ห้อยไว้อย่าห้อยไป
ห้อยมัดอย่างนั้น
ห้อยด้อยเข้ามานะ เป้อะไรนะ
ที่ไปตีที่ไปได้พี่น้องต้อง
โอ้เขาก็ท่านได้ชุกเชียวเลยทุกคนเลยมาแดงกันจังหนาวเลยโอ้ยตนมึงเด้ เชื้อเต่าดิสิน้อย
เราไปเจอเลย
เต่ากันท่านนี้บ่ได้กินเลยทุกคนเลย
บ่เลย
เบาเสียเมื่อเลี้ยงเต่านะรอบนี้นะบ่ได้กินได้ ฝนแห้งนะจักสิไปตีวิ่งได้หรือบ่ได้ทุกคนเลย
ว่าฝรั่งนะ
ฟ้าดังเบิ่มบั่มเบิ่มบั่มอยู่
ฝรั่งนะฝรั่งเนี่ยมันคือ มันเม บก
ได้ ตามก็ได้เพราะ ตามก็ได้
ถูกแล้วทุกคนเอ้ย โอ้
ไปนอนแล้วบ่ใช่ ไปห้อง
ป้าน้ำไหลติดหลังลอดติดหลังรถบึนๆเลยทุกคนเลย
นะ มือ
งาบดู ตอนนี้จะตกเอิญตกเอิญทุกคนเลย
แน่นอน
บ่นอนกะจักสีนอนได้หรือบ่ได้นะค่อยเนาะนอนอู้ตัวนี้ แต่โซนทีมงานและนอนเนี่ยเฮินรถนี่ทุกคนเลย ฝนตกนะถ้าให้เข้าซุกจะไปหาแนวอยู่แนวกินทุกคนเลย
เขตโอนและเขตเหรอ
หาการเขตหาจับเขตจับเป็น บิงมากินแรง อยู่แถวดงแถวด่านนี่กินอย่างก็ได้ทุกคนเลยกินง่ายๆน้ำไหลบึ้นๆเลยนะตอนนี้ให้เบ้า
นะ เนาะตัว รอดมานั่นนี่
ผู้ไทยเพิ่นสลักเข้าทุกคนเลยฝนกระตกแห้งขนาดเลย โอ้ปีนเข้ามีเป็นบะท่อนนี่ ถึงปีนโอ้โหและฝนตกนี่
มันช่วยได้บ่ได้
เฮ้ย ไปเชื่อกันไม่ได้เลยมาเลย ที่งอแต่เอารถห้ามน้ำไม่ได้ทุกคนเลยเข้ากับเขาย่านท่านเข้าสารเมื่อนี้เอารถห้ามน้ำไม่ได้เสือจักเอ็นในเลิศเลยทุกคนเลย
กินอากาศกินอากาศ
ย่านนั้นหากินรู้ไหมรู้มันอยู่
กินพื้นที่
<laughs> ยังเป็นเม่นอยู่ ฝนตกห้ามน้ำไม่ได้เสือ ตอนนี้เข้าสุกแล้วทุกคนเลยแต่ว่าฝนนี่มียุดจะเธอนะ ว่าสิอ้อไปหาโคมากินกะว่าสิอ้อไปหาจับเพชรจับปิ้งกะ กระท่อนกระจังหนาวโคตรกระจูดอยู่กับมาแดงกะ
เทิงเป๊ะทุกคนนะ
เคิงเป้หมดทุกคนเลย ฝนฟ้ามา แค่ตังนะอันที่จริงเนี่ยง่ายอยู่แต่ทุกคนเนี่ยแต่ว่ามันโซจอนะพึ่งงอไปมีได้หลาย ตอนนี้ฝนแห้งนะทุกคนเลย เดี๋ยวอ้อไปหาจับเขตจับพิเลมาปิ้งกินข้าว เด้อนี่เด้อไปตังนี่เบิ้งเด้อมันก้นน้ำไหลลงนี่เด้อ เดี๋ยวสิไปหาจับเขตก่อนทุกคนเลยจับเขตหน้าด่านมาปิ้งกินข้าวแรง
น้ำโคตรเน่าเนาะ
ตัวนี้หาการเขตก็มีได้ไม่ดีใช่ไหม ว่าสีพากันไปเอาบิ้งก้อนบานนี้นะไปทุกคนเลยลุยนะ พาบะท่อนไปตีบิ้งเนี่ยบะท่อนไม่เคยเห็นบิ้งจิเธอ
เราตัวชีกบอล เข้าเลยนักลากข้าวนะ
อ๋อตะตูนเป๊ะก่อน
ก็
น้ำลายละ
เอาต่อไม้นี่ไปเชื่อละ
โอ้ป่านะนะนะป่านะ โอ้นะนะนะ
เอา มาแดงเอามาแดง
อ๋อไปแล้ว
ขึ้นเทิงแล้วปะ
คุบเทหน้าด่านอ๋อคนละ
จุบเอา
โอ้คุบเทหน้าด่านทุกคนเลย นะ พอได้ปิ้งเนี่ยทุกคนเลยเทหน้าด่านกันเคทุกคนโอ้ยแดงอีแดง
โอ้ ปุ๊บแดง
โอ้เคตัวใหญ่ทุกคนเลย เฮ้ยแดงนะกูได้แล้ว
โอ้ยลอยแฮะ
ฮะ
ฮักขาละ
ยัง
ไป
เฮ้ยให้บทอนจับมาทุกคน
ฮะ
การกบไป เก็บเทหน้าด่านไปเอา ชิมาเลยเอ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 าเลย
เสื้อละ คือเหมือนลอกลิฟต์มาทีละ
เก็บเทหน้าด่านไปพร้อม
ตัวเยอะเขตหน้าด่านนะ
เยอะแล้วเทหน้าด่าน โอ้ยเยียบชิได้นะ เรียบร้อยทุกคนโอ้เขตลายทุกคนนะ
แดง
เบิก ทุกคนเลย
เอ้า
เอาไปแล้วเอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วแล้ว
โอ้
เรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อย โอ้ตัวง่ายเลย
โอ้ยแดงไปผ้ามันเอาเลย นะทุกคนเลยตัวนี้ก็นะ ป้าครับ นี่เคเหลืองตัวนี้ทุกคนเลยเคเหลืองก็ออกนะ
นี่เป็นจ่อยตัวนี้นะ
ฮะ
เข็ดอีโยงก็เอา
ตัวนี้ เอาเร็ว
เข็ดโอ้แดงจุดแดง
โอ้
โอ้ยาพลาดเลยนี่เฮ้ย
เฮ้ยจุบมาเชียว
มันแลนได้ป่ามันทันได้มา
โอ้เขตลายเลยเนาะ
ฮะ
สุดยอดเลยเขตนี้ทุกคนเลย ปั๊บ โอ้ นะตัวนี้ก็ทุกคนเลย เนาะทางมูเมาอยู่เขตด่านนี่ ลายได้ทุกคนในเขตด่านนี่กว่าอยู่บ้านเขตนี้นะ อยู่ป่านี่ ปั๊บโอ้ เด้งเอ
ยาตำท่านบ่แดง
้ย หนาวปะนี้ นอนอยู่ที่พักก็ไม่นอน
นั่นอยู่ใต้เรื่องของรถน่ะ
อ๋อเดี๋ยว เขต โอเคดีทุกคน
โอ้โห
ตัวใหญ่เนาะ
ลึกขนาด
โอ้ใหญ่นี่ใหญ่นี่นี่ นี่
โอ้โห
โอ้ใหญ่เนาะ
โอ้โหตัว นี่ซับกบ
เขตนี่ทุกคน
ซับกบตัวบ้านเท่าแล้วทำไม
ซ้ำกบ จับเขตกันตามกลางด่านฝนลิ้นทุกคนเลยคักขนาดเลยนะ นะทุกคนเนี่ยมันกินอิ่มเลยนะอิดอะไรเอา ลักปะโทปะซัน ลักปะโทปะซันนี่ เรียบร้อยทุกคนเลย กำลังจะคุบเอาภายหน้าทุกคนเลยอันนี้ก็เยอะมากินบ่เลยเลย ขีดเหลืองนี่ตัวนี้ทุกคนเลยปิ้งมันนะ ทุกคนเลยนะเขตกะหากะก้านนั่น
ทาง
ลงอันทางขึ้นทำบิงแต่ซื้อนะฮะยังได้หลายชั้นนี้นะขั้นตั้งเจอก้านจะเจอสุดก้อย อันนี้เชิญย้างตามทางละเก็บเอาทุกคนเลยนะได้เรือปิ้งนะ
อ๋อตัวใหญ่มันใหญ่
มีเขตนี้มีแต่ตัวใหญ่ๆนะเขตด่านนี้แซ่บก็เขตบ้านเนี่ยมันปะเดี๋ยวสิไปตัดเอาไม้แล้วก็ไปตีบิ้งเลยทุกคนเลยทุกคนมาไล่หนูเฮาโกนนี่นะนะหนูนะนะโอ้ย เอ็ดครบตีแล้วก็มาจุกจุกจุก โอ้ยแดงเห็นละ เอาแล้ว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 โอ้
ต้อง ไปแล้วไปแล้ว โอ้ย จุดๆเอง
แล้วแล้ว เฮ้ย เหลือซ่าเมื่อกี้นี่แหละอีแดงไหลหนูเขาโกนนะเข้าไปว่ากำลังซีน เอามากระทุนมายิงเอาปุ๊ดอ้อนะมีได้ครับไปเดี๋ยวไปตีบิ้งก่อนมานี่ เออ ทุกคนเลยยังมีฮอตทำปันนี้กัน เราไทยเพิ่นนำ ทางไปก่อน คนก็ยังบ่ย่าทุกคน น่าคิดนี่ ปั๊บเอา ชุบ เดี๋ยวพลาดเลย
เอา
เดี๋ยวพลาดเดี๋ยวพลาดเดี๋ยวพลาด
เอา
โอ
เดี๋ยวไป้
สามคนคุกเค
เหตุ ฮะ
ตอนนี้เอสอุปกรณ์ทุกคนเลย นี่อุปกรณ์ที่จะเอาไปตีเอาบิ้งทุกคนเลยไม้หนามนะ เด้ นะเอสไม้หนามไปนี่ทุกคนเลย ไม้หนามไปนี่ไปตีเอาบิ้งนะ โอ้ทุกคน
เดินเฮ้ย
ซ้ำกบนี่เฮ้ยอะ
เดิน
เขตนะ
อ๋อไงเลยนะ
เคเลิง
เคโลโง่โต
ใหญ่เห็นไหมมาแล้วมาแล้ว โอ้บิงเนี่ยทุกคนฮอดแล้วนะทำบิงนะนะบิงออกมาออกมาเข้ามาเข้ามาเข้ามา โอ้บิงเนี่ยทุกคนบินบนบนใช่ อ๋อเจ้า เดี๋ยวตีเด้อ เอาหมามาไล่เลย ลัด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  โอ้ยอีแดง ตีมา ไปใช่ไหมทุกคน โอ้ตายแล้วตัวนู้น
เอาเอา
โอ้ตีถ้าตีเข้ามานะไหม โอ้แล้วเอานำเลย
เอาก่อนตีเดียวอย่าไป
เดี๋ยว
เอาอย่าเอา
โอ้บิงนี่ทุกคน
บักแดงขนมนะ
นะ
โอ้บินไปเยอะว่ะโอ้อย่าไปอย่าไป
โอ้จับสลานอยู่นะทุกคน
เอาเลย
บิงนะ
โอ้
โอ้มาแดงเข้าไปขโนแล้ว
อย่าไปอย่าไปอย่าเข้าตัวนะ
โอ้ย
อย่าเข้าตามเขา
มาช้อนเฮาแล้วทุกคนเลย เขาตีอยู่เนอะเอามาอีแดง คอยถ้าตีอยู่ว่างนี่
แล้วไป แล้วมันตอนนั้นนะป้าภาพด้วย
ฮะ
ภาพดู
ตัวละ
เอาไหม
ชิเล
นะเอาได้บ่
ชิเลป้าอะไรเสียว
ปังแล้วไปนะ
ตี
ปอถึงมาปูจะด้วยปอ
โอ้
นะปูจะมันยังด้วย
โอ้เห็นแล้วเห็นแล้ว
ปอมาปอมาปอมานะ
โอ้นี่นะเรียบร้อยแล้ว โอ้คืนแล้วเอาไหมเอาแล้วมันจะตายแล้วตอนนั้นนะ เห็นว่าเขาไทย
เห็นเลย
พูดเลย
นะคอยหาก็ได้ตัวหนึ่งนะ
เอาเลิกบินกับปูดอยู่
เอามันมีทื่อเฮ้ย
เอามากทุนนะซะ
ไอ้บิงตัวหนึ่งทุกคนนะคอยนี่ โอ้บททอนทุกคน เดี๋ยวได้ ยิงบ่ มันก็เอายางสติ๊กยิงเอาทุกคนเลยยางกระทุนยิงเอา
จะขึ้นเลยจิมอน
ฮะ
จะน้ำจะขึ้นเลยนะ
บีโบไหม
มันเท่าแล้ว
คอยได้บิงสองตัวทุกคนนี่นะ โอ้ ว่าไทยได้โต
จะเดียวจะนั้นไปนะ
ตัวหนึ่ง นี่คอยได้สองตัวสรุปได้พูดละตัวทุกคนนะบททอดไม่ได้โตเลย
เลิกเอาให้บิน
นั่นทุกคน บิง นี่ มีคณะ โอ้ เก็บเอาบิงก่อนนี่ ลายตัวตัวได้ คอยได้4-5 ตัวทุกคนเลย เขาบทอดแล้วได้พูดละโต นี่ ตัวได้มาไหมได้ตัวนี้ เอาอีแดงอ๋อดู
โอ้บาเดียวเลย
ทุกคนเลยบอกผู้ไทยจัดการให้7 ปีเข้ามาพี่นะ โอ้ เริ่มได้หลายเฮาได้หลายเฮาแล้วทุกคนบิงก็โอเคอยู่บิงตัวใหญ่ทุกคนเลย หรือว่าจีตัวใหญ่นะบางคนก็เอิ้นค้างข้าวนะ
ก็คือตัวนั้น มีเห็ดนี่ด้วย
อ่ะทุกคนบิงกะคอยก็ได้อยู่บิง4ตัวนะ บทอนก็ได้ตัวหนึ่งนะบอผู้ไทยเพิ่นได้5ตัวบ่
อ๋อ ได้เนาะได้หลายฮะ
นี่ ปะเดี๋ยวก็สิอ้อเลยเด้อทุกคนเลยนะ รู้สึกว่าสิพ่ออยู่พ่อกินแล้วบิงกะ ผู้บอผู้ไทยเพิ่นเฝ้าประตูนะ โอ้ย โคตรออกมาเลย มาอยู่บ่เฮ้ย
เมื่อวานเลย
เด็กโต
เล็กโต
ได้เลยนะ
ทอดลูกกูมูทุกคนไม่ได้เด็กโต
แอะมากระแอะ
ไป เดี๋ยวกะสีหาเก็บเขตเก็บเพื่อล่อลงทุกคนนะ
ไป อ๋อ หลังไหม
นะเล็กโตหนึ่ง
น้ำมึงดูเนี่ย
สอง สาม สี่
ฝนตกอีกแล้ววันนี้
ห้า หกเจ็ดแปดเก้า
บิงเก้าตัวเนอะ
เก้าโต
มามอนมาได้4 โต อ๋อตอนนี้เด้
เสียงตาแดงครับจะได้แมงนี่นะ
ทำอะไร 7,100ตกแล้ว Mon เนาะ
ไปทุกคนเลย ตอนนี้กา สีอ้อเดินทางเลยนะ เลาะหาการ เกตจับเขตเลาะมือ ฝนก็ไม่ได้ยาได้ทุกคนฟ้าดังตึงตั้งตึงตั้งอยู่เลยนะ
เฮ้ยรัดเป็นนะ
โอ้ย งูโอ้ย งู นะ
แดงก็ไหมหกมันได้บักกันนี่
งูเขียวไว้เจ้าครู
ไปโหทางลงตรงนี้
นะทุกคนงูแล้วนะเราลอยไปแล้วนะ งูเขียวนะ นะพอทุกคนเลย โอ้ งูนี่กินได้ทุกคนงูเขียวนะ
เป็นดีทำไม
มันไม่ใช่ตัวใหญ่
โอ้หลังไปเลยเนาะ โอ้ต้องงูเขียวงูเขียว
ล่างเหรอ นะทุกคนนกนอนทุกคนโอ้ยนกปลิวนอนแล้วมันจังหนาว
น้องมานี่มา คุณเด้ แม่นบ่ มอน ไปเลยเฮ้ย
อ๋อไม่นอน
นกนวลนกนวลเอาไป
เอาเลยวะ เอาเลย
เห็นปะ
นกเป็นปลิวนอนได้เลยนะ
เอามาเล้งเอามาเล้งเอามา
โอ้เอามาเลี้ยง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 
เอามาเล้งเอามาเล้ง มา
เออเสือต้มมือเว้น
โอ้
โอ้เอา
ทอดจะมาเล้งเอานกอันนี้นะทอดจะหาตะเหิงแล้ว
โอเค เอาเฮ้ยมันหั่นคักให้เฮ้ยมันหอมไปปะ
โอ้ ว้าวเป็นได้นกอันนี้นะ
เอามาเลี้ยงเอามาเลี้ยงถือเอาอย่าห้ามาเนี่ยเอามาเลี้ยง
มันว้าวเป็นได้ ไป
เอาไป
คนเดี๋ยวจะหาย
เอาว่าเสียเอามาเล็กมานะ เอามันกั้นเจือตาย นะ
เป็นบ้า
อ้าวทุกคนเลย คือตายเอาทุกคนเลยมาฮอตบอนพักแล้วนะ ตัวนี้ก็พักกันหนาวพัดเครื่องแล้วล่ะ บิ้งกับพอดีได้9 โตนะอันกินเฮ้าหามากินแรงกะ
คู่ละสามโต
คู่ละ3 โต3 คนนี่นะ
แน่ไหมเนาะ
นี่
ตัวนึงเนี่ยเธออันอีแดง
เขตจะพี่เขตอะไรนะ
โอ้ เขตกะบักหลายๆเนี่ยทุกคนเนี่ยปอต้องเอาบุตรเดียวเลยปิ้งนี่แหละต้มมื้อเช้าพอได้นี่
อ๋อต้มมือเสาบักปิ้ง ปิ้งกินแล้วก็ต้มต้มมือเสาเนี่ยเนาะ
เห็นนะ ต้มป่นนี่ก็แซ่บได้แค่หน้าด่าน
ปิ้งกินพอกินแล้ว
แหละแต่ว่าปิ้งนี่มันสุดยอดเลยเดี๋ยวสีหาไอ้ยูไอ้กินก้อนบันนี้นะดังไฟเป็นก้อนแล้วก็ปิ้งเอานะ เอาทุกคน บิงกันนะ เอาจ้ามมาทุกคนในบิ้งกะ จะต้มกะมันหม้อใหญ่พุ่นนะหม้อนึ่ง เลยจ้ามเอากินง่าย
สูงเลยครับ ได้แล้วป่ะวันนี้นะโอเคอยู่เนาะ
จี้แล้วล่ะบิงกะ เฮาจี้บ่ได้คักไปเลยเด้เพราะว่าอันนี้มันยังสิไหม้นะเอามาจ้ามมาปิ้งก็มันยังสิไหม้ เดี๋ยวสิไปล้างน้ำแล้วก็จ้ามเลย มันนุ่มบิงยามนี้นะ
นั่นแล้วเฮาบ่สิรถ ผ่านเอ็ดนั่นน่ะ มัน ได้ระบบพินมันน่ะเนาะ
นั่งนะหลังก็เป็น
เรื่องแห้งไฟ
ถามก่อน
บ่ไฟบ่ได้ใช้ไฟบ่ได้ไฟ อ๋อคือสีขาวไม่คักมันอยู่ล่าง
ส่วนทางนั้นน่ะให้บะทอนตำแจ่วทุกคนเลยตำแจ่วจ้ำ แจ่วมะขีดแดงนะ แต่ที่แต่บ่มีหน่อไม้ต้มทุกคนเอ้ยฝนตกนี่ต้องกินหน่อไม้ต้มมันถึงคือนะโอ้ ให้บ่าวผู้ไทยเพิ่นปิ้งเขตทางนี้กะ ปิ้งสักสองปิ้งก็พอ
บ่อน
อันนี้ก็จ้ามบิ้งทุกคนเลย นะเริ่มมังเฮามังเฮาแล้วเริ่มเป็นตะแซบแล้วนะ มีนกพร้อมตัวหนึ่งวาวเสียมาเลี้ยงผัดกั้นใจตาย
เสียร้ายแค่ไหน
เขตพร้อมทุกคนเลย โอ้ขางปิ้งเขต สุดยอดเลยแล้ว ถือว่าสุดยอดนะอาหารฝนตกมื้อนี้ก็ทุกคนเลย อาหารชั้นดีเลยแหละวันนี้
ปิ้งไฟลุกแล้วบัดนี้
โอ้
ปิ้งเขตปิ้งบิงทุกคนเลย
ไฟไหม้แล้วบ่
โอ้ไม่ละบิงนะ
วิ่งกันบ่ ตัวเอาเกิดละ
โอ้ว้าวแล้วมันปิ้นเองเลย
น่าจะคิดมันไม่ได้
อ๋อจะหาไปเห็น
หาม
ฝนก็บ่ย่าเลยทุกคนในตอนนี้ก็ตกลงมาเรื่อยๆนะหน้าสิลินเน้นสอดแจ้งนะ เฮาน่าคาดว่าสีน้ำโหยหลายและสิกลับบ่ได้ทุกคนในมื้ออื่นนี้นะ
เออคอยยอมจะไปเอาซอสมือเดี๋ยวพวกสุริยาเนี่ย
จิงน้อยนะทุกคนจิงน้อยน่าสีเอาขึ้นกินได้แล้วนะแฮมแดงของคอมอยู่ปิ้งเขตกะ โต เป็นแต่แซ่บนะทุกคนเลย ปิ้งเขตกับมันเข้ากันคักนะกับบรรยากาศฝนตกลิ้นนี่
ตาเราเขาเพื่ออะไร
เดี๋ยวไปกินก่อนอีแดงก็รับแล้วนะ นี่
เดี๋ยว
จะชมบ่ชมบ่เที่ยวนี่ชมคักบ่
ผมมีของกลับเลย งอนออกมาเลย
ตัวนี้โจนๆนี่นะอ๋อนก สุปริวจ้ามคักเลยทุกคนในตัวนี้ ตัวแซ่บนะ พระ โอ้
โอ้ตูนสักแก
สุดตัวนี้แหละทุกคนเลย
เอากับบรรยากาศเลยเนาะฝนตก
บรรยากาศฝนตก
แสดๆอยู่
มาเลย
ไป ลงมือลงมือลงมือ
ข้าวก็จะหอนอยู่
มันนี้บ่มีกินเด้อจำแจ่วเด้อ มาทุกคนเลย กินข้าวกินน้ำน้ำกัน
มา
มา เบิ่งดูนี่มันกินกันนะปิ้งปิ้งหรือว่าค้างข้าว อาหารโปรดเลยได้นี่แซ่บเลยทุกคนเลยมาเด้อ กับนก จามนก สุดยอดความแซ่บ ลองเบิ่งตัวบิ้งดูทุกคน ตัวบิ้งหรือว่าค้างข้าวทุกคนแซ่บได้ มันก็ขออนุญาตนำผู้เริ่มมีเคยกินหรือว่าบ่กินนะทุกคน แถวนี้นี่เขานิยมกิน
ไปไหม
แต่ละคนก็เอ๊ะกระจุกกระจูดอยู่หนาว
เครื่องเป๊ะ
บิงนี่สีมันทุกคนแซ่บๆเลย บรรยากาศห้าวกันคักฝนตกลิ้นย่อยๆ
ที่ดินเป็น
หากินไม่ เอา กินข้าวกินน้ำอิ่มแล้วก็สิได้ฝากคลิปสำนี้ก่อนทุกคนเลย และคลิปนี้ก็บ่มีอย่างไรนะ คือว่าสิไปหาลัดคำลัดแรงกับฝนตกมา คัดคล้องเลยไปหาจับเขตตีบิ้งมากินแรงทุกคนเลยเอา แต่คลิปนี้ก็สิเอาไว้สำนี้ก่อนนะขอขอบใจทุกคนที่เข้ามาติดตามส้มเป็นกำลังใจให้นะเดี๋ยวคลิปหน้าคลิปหน้าพบพอได้ไหมคือเก้าทุกคนเลย